เอาปลาบู่พี่น้อง
เอ้ย ฟ้าวเด้อ ฟ้าว ฟ้าว
ปลาบู่
นั่น
โอ้ย เสียดายเด้
เอาแค่กิน
เอาพอกินได้
นี่เดี๋ยวเอากลับไป
ครับผม
เอาไป
โอ้ เหลืออีกเยอะ
เอาไปย่าง ย่างบ่ ยี่ต้มบ่
ต้ม
เหลืออีกกี่ตัวเนี่ย โอ้โห หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตัว
ปลาบู่ นี่แหละ กำลังสิกิน ผมกำลังสิ ไอ้
สาวพิมพากำลังก่อไฟพี่น้อง
นั่น
นี่ มันนอน
หมดแล้วก็จะมานั่งถ่ายเอากันเนาะพี่น้อง
ไหน
เอานี่ออกก่อน
นี่ทางเลาะคลองนี่
สูตรบ้านเนาะ
เจ้าก็หากิน
เนี่ยติดแน่นอน
เป็นกลุ่ม เป็นกลุ่ม กลุ่ม 10 กลุ่ม มาโด มาซอยเปรียบปลาซ่านะ คลองเปรียบปลาซ่าได้นี่
ปิด
กำลังสิดังไฟต้ม คลองเปรียบปลาซ่า หมู ธรรมชาติดี สดๆ ต้ม
กินต้มปลาพี่น้อง กินต้มปลา กินต้มปลา วันหยุด นานๆ ทีสิมาทีหนึ่ง
ผู้สาวมานั่งพร้อม
โอ้
ปลาบู่พี่น้อง บ้านพี่น้องกินบ่ บ้านพี่น้อง แต่ว่ามาอยู่แถวคลองเขตปทุมธานีพี่น้อง
อันนี้เปิดขาย
อันนี้เขตอยุธยาบ่นี่ อ้าว เขาคือเรียกว่าปทุมธานี อ๋อ คนละเขตเนาะ เออ หอย กินได้ เป็นหยังน่ะ
ยอดมันนี่เป็น
หอย
ซากนี่เห็นบ่นี่
มีหน่วยเดียวมันก็นุ่นว่าผู้หลาย
หอยพี่น้อง ปลากระถือพร้อม เพิ่นดักไว้ ปลาซัคเกอร์
ทิ่มลงเลย อะไรมันลงบ่ได้
เย็นสบาย ผู้ใหญ่ใจดีเอาพามาพุ้นนะ อยู่สะพานพุ้น เครื่องครัวเฮาเพื่อ
เดี๋ยวนี้มากับซุ่มแบบไอ้อู้อันนั้นมันลงหาเนาะ
เออ ม่วน อันนี้เขาก็
มาหุงกรอบ
ลวกอ้อยเลยพี่น้อง ยาดอง เฮ็ดกินให้ เฮ็ดหยังป้าพิมพ์ ป้าพิมพ์ล้างปลาบู่พี่น้อง
บ่กินเลยพี่น้อง เสียให้ซื้อ
เดี๋ยวพี่มันบ่กินปลาบู่
เสือหาไปไหนล่ะ เจ้าหน่อยๆนะ
ได้หอยมาพี่น้อง เพิ่นไปซื้อหอยมากิน ว่าสิงมซ้ำ บ่ได้งมซ้ำ สาวพิมพ์ย่านปิง สาวพิมพ์ว่า <laughs> พุ่น เพิ่นเลือกเอาหอย
จังได๋ก้อยกุ้ง จังได๋ก้อยกุ้ง ตำบักหุ่ง เพิ่นตัวต้มปลาบู่
เพิ่นพี่น้องหอย ลมพัดเย็นๆ พุ่นพี่น้อง เครื่องเตรียมก้อยกุ้งพี่น้อง
จ้า เฮ้ย
พี่น้อง
งมขายพร้อมเด้ บ่งมกินเด้ นี่ตาชั่ง
เอาตาชั่ง
ใกล้โควิด
เตรียมเครื่องก้อยกุ้ง ตำหุ่งเขาก็เริ่มมาแล้ว
ก็นั่งเบิ่ง
หน้าสาวพิมพ์ดำเปลือยพี่น้อง
เออ
ครึ้ม ครึ้มฝน <laughs> ครึ้มฝน
นัดมา เออ มันจะเดินออก
ต้มปลาบู่พี่น้อง ต้มปลาบู่สูตรสาวพิมพ์
สูตรตายโต เอ้ย สูตรบ่ตายโต เอาผิด
กุ้งไม่พา
สาวพิมพ์เพิ่นต้มปลาบู่
ต้มปลาบู่เลย ต้มปลาบู่
กำลังเดือดเลยพี่น้อง
โย
มาแล้วพี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เออ ไว้นี่แล้วนี่ ไว้นี่แหละ เออ เรียบร้อยพี่น้อง ต้มปลาบู่
บ้านนี่นี่
รสเด็ด สูตรสาวพิมพาบ้านนา
สบายดี ที่นี่ปลอดภัย แต่ว่าด้านนอกก็อันตรายอยู่ แต่ก็ระวังอยู่ เดี๋ยวไปซื้อข้าวเหนียวก่อน
แซ่บ
ครับ ครับ ครับ
หอมผักสะแงงพี่น้อง หอมผักสะแงง กินผักสะแงง หอมหอม
จำได้ ผมจำได้
กำลังยามกุ้ง
ปลาหลายเลย
<laughs> หลายดี
พี่น้อง โอ้ อันนี้เพิ่นหามาไว้บ่เฮ้ย หรือว่ามันอยู่ในนี้
เออ หามา
ปีนเอาอยู่ ปีน ปีนมันก็น่ะ บ่ปีน
ปีนลงนี่หรือเปล่า
ปีน ปีนซะก่อน ปีนโลดจังว่า
ใส่นี่แล้วเนาะ
มันบ่ตาย ตายกับเมื่อวานก็ให้เบิดเช้ากิน เดี๋ยวไปเฝ้าเอา เฝ้าออกมา
พอแล้วเฮ้ย
เออ โอ้ ตัวนี้ยังหลายเลย
พอแล้ว สิเฮ็ดเบิดซะบ่
บ่ พอ เดี๋ยวมันหลายโพด
มันหลายแล้ว
ว่าเฮ็ดได้หันมางาม
เพื่อ เห็นบ่
อุ้ย หลายโพดได้แล้วนั่น
เออ แบบซื้อ
เห็นบ่ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินกุ้งเต้น น้ำลายไหลบ่
คักคักคัก สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
คัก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  ภาษาลาวว่าคัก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 
เขาเมื่อคืนนี้เขาเอาไปส่งตั้ง 2 โลเนี่ย
โอ้โห
ไม่ 2-3 วันนะ เขาเอามาขังเนี่ย แล้วเช้ามาหาย
เอ้า
เนี่ยในกระชังอะหายหมดเลย 2 วันแล้ว
เออ ไปไหนเนาะ
ยังว่าขโมยที่ไหนมัน
น่าจะขโมยนั่นแหละ
ขโมย ขังไว้แล้ว 2-3 โล พอเช้ามา ยกมาที่กุ้งไม่มีเลย
โอ้ ตายแล้วพี่น้อง
รถแต่ละมาขับมา
มี มี รถแกมี
มาเลย
ได้มาแล้วพี่น้อง
ที่นู่นเขาขายน่ะ 50 บาท จะได้เลย มาเลย มาเลย มันไป มาเลย
เอาลง ลง ลง ก้อยกุ้งพี่น้อง
ปูน้อยก็มี
ครับ
ไปไปเลย ไปไปเร็ว อันเทไว้ เทไว้ มา งงงงง
แม่ง มันหล่นหล่น
ต้มหอยพี่น้อง ต้มหอย
เทหม้อ เทหม้อ
หอยหยังเฮ้ย
หอยปัง
หอยปังเนาะ หอยปังบ้านเฮา หอยโข่ง หอยหยังอะไรพี่น้องนะ เต็มหม้อ
มันสุกแล้วบ่พี่น้อง
พลังงาน พลังงานเปิดกระสุกแล้ว